สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะอาจารย์ทรายจะมาบอกเทคนิคนะคะว่าในการหลังจากที่เราดัดผมเสร็จแล้วเราจะให้ลอนมีความเงาสปริงอยู่ทนทั้งวันนะคะให้เราเลือกใช้เป็นตัวนะคะตัวจับลอนนะคะประมาณ1ปั๊มนะคะคุณลูกค้าช่วยถือหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะต่อด้วยผสมด้วยแมคคาเดเมียนะคะผสมกันเข้าไปถือค่ะคุณลูกค้าค่ะ
โอเค
เห็นไหมคะเลิศแล้วเราก็วอร์มให้เกิดความอุณหภูมิความร้อนนะคะเราก็จับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ลอนที่สวยเงาเด้งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะคุณฝ้ายหลังจากที่เราล็อกไว้ทิ้งไว้กี่นาทีคะ
20 นาทีค่ะ
ทีนี้นะคะคุณฝ้ายก็กำลังแกะรอนออกนะคะให้ดูรอนกัน อันนี้คือลอนที่ได้นะคะหลังจากที่แกะแกนแล้วทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณ20นาทีนะคะ ดูลอนอู้เด้งมากเลยค่ะ เลิศ เห็นไหมคะถ้าอยากได้หยิกนะคะเพียงใช้แกนเล็กๆเท่านี้ก็จะได้หยิกแล้วนะคะสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยอาจารย์ดัดแกนไหนถึงได้ลอนหยิกมากเลยอันนี้สำหรับคนที่ชอบหยิกนะคะคุณฝ้ายลองขยี้ให้ดูสางลอนดูสิ เลิศ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์ทรายมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะคะให้สำหรับช่างเสริมสวยเทคนิคในการดัดผมของอาจารย์ทรายวันนี้ให้เปิดเกล็ดผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีทุกครั้งของ UG นะคะหลังจากนั้นให้เราเลือกแกนที่เหมาะสมกับคุณลูกค้าต้องการให้เลือกใช้สูตร A สำหรับผมเสียนะคะทิ้งระยะเวลาไว้20นาทีหลังจากทิ้งระยะเวลา20นาทีแล้วให้กกล็อกอีก20นาทีนวดด้วยทรีทเมนต์ UG ทิ้งระยะเวลาไว้5นาทีจัดแต่งทรงตามต้องการก็จะได้ลอนที่สวยงามวินเทจ อลังการมากค่ะ